พระปีนเสาเนี่ยความเห็นแก่วิปลาสความเห็นผิด
เห็นผิดค่ะ
เออ
เห็นผิดในมุมไหนยังไงคะหลวงตาคะ
เห็นผิดในความรักศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อยากให้คนอื่นดีอยากให้อย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างเงี้ยนะโดยลืมตัวเองว่าตัวเองดีหรือยังประมาณเนี้ย
อ๋อ
นี่ความรักความเห็นวิปลาส
ค่ะแล้วแล้วถ้าเกิดมาสังกัดวัดหลวงตาได้ไหมคะ
เออไม่ได้หรอกว่าหลวงตากับพระปีนเสาอยู่คนละขั้ว คือเราเป็นพระอรัญวาสีเป็นพระกรรมฐานแกจะมาอยู่กับเราแกต้องสงบเสงี่ยมแล้วก็ไม่พูดนะไม่ให้พูดธรรมะ
ค่ะตาสินทรัพย์ อยู่ในสายกับเรานะคะหลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดนะคะประธานที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นมัสการค่ะหลวงตาคะ
ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะเอ่อตอนนี้เอ่อดิฉันอยู่กับอาจารย์จตุรงค์ด้วยนะคะ
เจริญพร เออเออดูอยู่ดูอยู่ <laughs> ดูอยู่
หลวงตาค่ะ ค่ะ หลวงตาหลวงตาคะดิฉันขออนุญาตเรียนถามค่ะก่อนก่อนที่ก่อนที่เราจะไปถามถึงกรณีของพระปีนเสานะคะมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันอยากจะรู้ว่าทำไมหลวงตาสินทรัพย์ถึงใช้ชื่อเพจว่าพระสิ้นคิดมาจากไหนยังไงฉายาพระสิ้นคิดนี่คือยังไงคะท่านคะ
อ๋อ เออคือคนมันก็ทุกข์เพราะความคิดแหละเนาะ
ค่ะ
เออคิดมากๆอาจจะเป็นบ้าแหละตอนนี้กำลังบ้าความคิดกันอยู่ไม่เลย
อ๋อ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสิ้นคิดไม่คิดอะไรเลยไม่ใช่แต่หมายความว่าหมดความคิดเหมือนเหมือนอันนี้คือหลักธรรมะถูกไหมคะท่าน
หลักธรรมะคำว่าสังขารนี่แปลว่าความปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรายังไม่เห็นโทษของความเห็นความคิดทุกวันนี้เรา ทุกคนก็มีเหตุผลกำลังเถียงกันอยู่ทุกวันนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้
เข้าใจไหม
ค่ะหลวงตาคะขออนุญาตค่ะตอนนี้พระปีนเสายังอยู่ที่วัดกับหลวงตาไหมคะ
เออ เออออกไปได้สองวันแล้ว
แล้วพระปีนเสาท่านมามามาจำวัดอยู่ที่ที่นี่กี่วันนะคะ
เนาะ เออมาสองวัน
อ๋อมาสองวันแล้วก็ออกไปสองวันแล้ว
อ่า
ค่ะหลวงตาได้สนทนาได้พูดคุยกับพระปีนเสาไหมคะว่าตกลงท่านมีสังกัดวัดไหมต้องกลับวัดสังกัดที่ปราจีนแล้วปัญหาเรื่องของการขับอะไรอย่างเงี้ยหมดหรือยังคะ
อืมอันนี้หลวงตาไม่ทราบนะแต่ว่า ทางวัดเราเนี่ยมาปุ๊บเราก็ต้อนรับแบบอคันตุกะ
ค่ะ
เนาะ คือเราไม่ได้รับรู้หรอก แต่เรากลับมาเพราะว่าเป็นผลดีนะที่แกมาหลวงตาก็จะได้ สติเตือนแกบอกแนะนำแก
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ หลวงตาคะสิ่งที่หลวงตา ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของพระปีนเสาคืออะไรคะ
หลวงตาก็ไม่เห็นด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ความเห็นหลวงตาหลวงตาท่านแกเป็น พระปีนเสาเนี่ยความเห็นแกวิปลาส
วิลาสแปลว่าอะไรคะหลวงตาคะ
วิปลาส
วิปลาส
เออ ในพระกรรมฐานจะเรียกว่าวิปลาสความเห็นผิด
เห็นผิดค่ะ
เออ
เห็นผิดในมุมไหนยังไงคะหลวงตาคะ
เห็นผิดในความรักศาสนา อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อยากให้คนอื่นดีอยากให้คนนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างเงี้ยนะโดยลืมตัวเองว่าตัวเองดีหรือยังประมาณเนี้ย
อ๋อ
มีความรักความเห็นวิปลาส
ค่ะแล้ว
นะ
แล้วทำไมถึงเหมือนพระปีนเสาท่านเจาะจงไปที่อาจารย์เบียร์เหมือนกันนะคะ
ไม่รู้มันเป็นกรรมด้วยกันมากับไอเบียร์ก็
อ๋อแต่แต่เห็นในในคลิปที่หลวงตาสนทนาธรรมกับพระปีนเสาหลวงตาก็ติงไปเหมือนกันนะว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมไปอะไรกับอาจารย์เบียร์เหมือนเขาก็ไม่ใช่คนดื้อด้านนะใช่ไหมคะท่านก็ติงพระปีนเสาไปเหมือนกัน
ใช่ที่จริงหลวงตาก็ว่าแกทุกอย่างที่แกพูดออกมาแกเห็นออกมาหลวงตาก็พยายามเบรกไว้ทุกอย่างนั่นแหละพยายามเตือนไว้เนาะแล้วเราก็ทำได้แค่นั้น
ค่ะแล้วดู
เนาะ
ดูแล้วเนี่ยพระปีนเสารับฟังความ ความเห็นของหลวงตามากน้อยแค่ไหนคะ
แต่แกฟังนะหลวงตาพูดแต่ไม่รู้ออกจากหลวงตาไปแล้วแกจะสลัดทิ้งหรือเปล่าไม่รู้
แกแกฟังแล้วแกยอมรับไหมคะแกยอมรับไหมคะ
แกไม่แกรู้สึกว่ากับหลวงตาเนี่ยแกจะเหมือนเหมือนเหมือนแมวเลยนะ
อ๋อแสดงว่าแกก็อ่อนให้หลวงตาใช่ไหมคะแกยอมรับใช่ไหมคะ
เออเออแล้วก็แกก็ไปคุยกับครูบาทุยที่ครูบาทุยก็เป็นอยู่ในวัดหลวงตาเนี่ยแหละครูบาไต่ก็อยู่นี่แหละ
อื
แกก็จะไปคุยกับคนนั้นคนนี้เนาะ
ม ค่ะแกเหมือนในทีวีไหมคะตัวจริงแกค่ะที่เวลาแกอยู่กับพระรูปอื่นแกเหมือนในทีวีไหมคะ
เออแก ไม่ไม่นะไม่นะไม่ action ขนาดนี้นะ
อ๋อแกก็แกก็มีความนอบน้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ โอ้ยอยู่ในวัดดีเชื่องมาก
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอคะหลวงตา
เออเออ
ค่ะแต่ถ้าเกิดดูตามหน้าข่าวดูตามสื่อแล้วก็สิ่งที่คนเห็นผ่านตามหน้าสื่อหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้จะถือว่าขาดกับความเป็นพระไหมในมุมมองของหลวงตาคิดยังไงคะ
ในมุมมองของหลวงตา หลวงตาว่าอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ
ค่ะ
อ่า มันต้องมองหลายๆมิติ นะเรื่องของศาสนาเรามันเป็นเรื่องของความเห็นความเชื่อ
ค่ะ
เนาะอ่าแต่ถ้าจะ อ่าหลวงตาให้หลวงตาว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่เพียงแต่หาสังกัดให้ท่าน
ค่ะ
เนาะ
ยังไม่ถึงขาดจากความเป็นพระแต่ต้องหาสังกัดเอ๊ะตอนนี้ท่านก็สังกัดวัดที่ปราจีนบุรีใช่ไหมคะหลวงตา
แต่ ใช่แต่ถ้า ไม่หรอกไม่รู้แกสังกัดที่ไหนหลวงตาก็ไม่ได้ถาม
อ๋อค่ะ แต่ว่า
เออแต่แกบอกว่า อ่าแกไปสังกัดไหนก็ไม่ได้แกก็เล่าให้ฟัง
ค่ะแล้วแล้วถ้าเกิดมาสังกัดวัดหลวงตาได้ไหมคะ
เออไม่ได้หรอกว่าหลวงตากับพระปีนเสาอยู่คนละขั้ว คือเราเป็นพระอรัญวาสีเป็นพระกรรมฐานแกจะมาอยู่กับเราแกต้องสงบเสงี่ยมแล้วก็ไม่พูดนะไม่ให้พูดธรรมะ
ค่ะอ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะแต่เอ๊ะแต่อย่างนี้การการที่เหมือนกับว่ามีปัญหาแบบนี้การที่รับพระปีนเสามาให้พำนักอยู่ที่วัดมีการให้ความช่วยเหลือเนี่ยกลัวคนจะวิพากษ์วิจารณ์หรือมองว่าเอ๊ะอาจจะไม่ถูกต้องอย่างนี้ไหมคะหลวงตา
หลวงตาก็มองแล้วนะว่าการที่เราแสดงน้ำใจต่อชาวพุทธด้วยกันนะเนาะไม่ว่าจะเป็นโจรหรืออะไรก็ตามมาเนาะ อ่าหลวงตาก็ว่าไม่ได้ความช่วยเหลือขนาดนั้นหรอกคือเวลาแกมาเราผลักไสไล่ส่งบางที อ่าเรากลับไปมองว่า ถ้าเราแก้ไขแกเราช่วยเหลือใครได้เราก็จะช่วยประมาณนี้
อืมค่ะ
เนาะ
หลวงตา
อ่าไม่ได้มองว่าแกเลวร้ายอะไรหลวงตากลับมองว่าแกไม่ได้ร้ายเลยนะสำหรับหลวงตา
ค่ะ อืมแต่แก
แม้แต่ไอเบียร์ก็ตามใครก็ตามเนาะ
ค่ะแต่แกอาจจะเห็นผิดด้วยความรักศาสนาในรูปแบบของแกประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
โอ้ขนาดกล้าปีนเสาขนาดนั้นแล้วก็จะไปคุยอะไรกับแกได้อะเนาะ
หลวงตาหลวงหลวงตาคะแต่หลวงตามองว่าประเด็นนี้กลายเป็นว่าพอพระปีนเสามีวิวาทะหรือว่า
ดูดีๆ
มีประเด็นกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแบบนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกับคนมองว่าเอ๊ะศาสนาพุทธของเรามีปัญหาอะไรไหมตอนนี้หรือว่าเกิดการหิวแสงเกาะผ้าเหลืองโหนกระแสพระหรืออะไรหรือเปล่า
อืมหลวงตามองว่าแกก็ฉลาดนะถ้าแกไปแชะไอเบียร์ตอนนี้ไอเบียร์กำลังมาแรงไง
ค่ะ
เข้าใจไหมแกก็เข้าใจเล่นนะ
อ่า อ่า
บางทีเราก็อย่าหลงประเด็นนะ
อาจารย์แสดงว่าหลวงตามองว่าประเด็นคืออะไรคะประเด็นคือ
ประเด็นคือแกก็อยากให้เขาให้คนสนใจแกไงเรียกร้องความสนใจแกไง
อ๋อ
เข้าใจไหม
หลวงตามองในประเด็นนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วอาจารย์หลวงตาได้ได้รู้จักอาจารย์เบียร์มาก่อนหน้านี้ไหมคะ
โอ้ยรู้ตั้งแต่มันยังไม่ดังนะ
หลวงตาคิดว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนยังไงคะ
ไอเบียร์ก็เป็นคนน่ารักและคนดี
อืมแสดงว่าเห็นด้วยกับแนวทางในการเผยแผ่หรือเล่าธรรมะของอาจารย์เบียร์ใช่ไหมคะ
นะ เออหลวงตากลับไม่ได้มองว่าเป็นฆราวาสหรือไม่เป็นฆราวาสนะ
อืม ค่ะ
มองว่าใครทำดีก็ดีทั้งนั้นแหละใครพาทำดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าธรรมะมันเป็นสากลไม่มีใครไปสงวนลิขสิทธิ์ใครได้หรอก
ค่ะ โอ้ยอนุโมทนาสาธุค่ะหลวงตาคะค่ะ
จริงไหม อ่า อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้มีการพูดคุยกันต่อแต่อย่างน้อยสุดท้ายก็คงเรื่องนี้อยากจะให้จบลงด้วยการมุมมองที่หลากหลายแตกต่างแต่ว่าไม่ทะเลาะกันดีกว่านะคะหลวงตาคะ
ใช่ใช่อนุโมทนาเลยถ้าเป็นได้อย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะกราบนมัสการนะคะหลวงตา
เออว่าพยายาม